สี่ ข้อ
ที่กระบะไฮลักซ์รีโว่โฉมใหม่ ผู้หญิงสามารถขับได้
ระบบช่วงล่างปรับเปลี่ยนใหม่ทั้งหมด แหนบและโช้คอัพทำให้การขับขี่นุ่มนวลไม่แพ้รถเก๋งเลยค่ะ แล้วยังมีพวงมาลัยระบบ วี เอฟ ซี ช่วยในเรื่องของการบังคับเลี้ยวอย่างมั่นคงและแม่นยำ ในขณะที่มีความเร็วต่ำและหนืดในขณะที่มีความเร็วสูง
สอง ค่ะ มีกล้องมองหลังที่คอยจับภาพในขณะที่ท่านถอยรถ และยังเป็นผู้ช่วยที่ดีในการจอดของท่านง่ายมากขึ้นค่ะ
สาม Cool Box กล่องเก็บความเย็นช่วยรักษาคุณภาพของน้ำดื่ม นม และน้ำหอมเพื่อไม่ให้เสียคุณภาพค่ะ
ภายในกว้างขวางมากเลยค่ะ พร้อมทั้งยังมีปลั๊กนะคะ ทางด้านนี้ไว้ให้เสียบโน้ตบุ๊กสำหรับสาวๆนะคะ และที่สำคัญด้านหลังค่ะ มีแอร์นะคะ แล้วก็มีที่วางแขนที่วางแก้วน้ำไว้ให้สาวๆเวลาออกทริปกับเพื่อนด้วยค่ะ
สำหรับคุณผู้ชายท่านไหนที่สนใจอยากจะดูรถแล้วก็ทดลองขับ สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ทางโตโยต้าธนบุรีทั้ง สิบสาม สาขาของเรา มีแคมเปญสุดพิเศษ และก็มีส่วนลดโปรโมชั่นให้กับคุณลูกค้า ติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ
คุณผู้ชายอย่าลืมพาแฟนมาทดลองขับด้วยนะคะ